สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรินทร์อุ่นแสน สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนเถินวิทยา อำเภอเถิน จังหวัดลำปางค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นการแนะนำโปรเจกต์ที่ชื่อว่า School Uniform Detection ค่ะ ซึ่งเป็นการสร้างระบบ เอ ไอ ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะตรวจจับเครื่องแต่งกายนักเรียนนั่นเองค่ะ โรงเรียนเถินวิทยานะคะ ได้มีการสร้างกฎระเบียบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายขึ้นมา แต่ว่าจากการสำรวจแล้วก็การสังเกตที่ผ่านมานะคะ ก็พบว่าจะมีนักเรียนจำนวนหนึ่งค่ะ ที่ไม่ยอมปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะ เมื่อเราได้สืบเสาะหาสาเหตุที่แท้จริงลงไปนะคะ ก็พบว่าสาเหตุหนึ่งค่ะ คณะครูที่ตรวจเครื่องแต่งกายนะคะ นักเรียนและก็ผู้ปกครองบางส่วนนะคะ ยังมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายที่คลาดเคลื่อนไม่ตรงกันนะคะ จึงทำให้การตรวจเครื่องแต่งกายที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะคะ จากแนวคิดตรงนี้นะคะ จึงเป็นที่มาค่ะของการนำ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการตรวจเครื่องแต่งกายนะคะ เพื่อที่จะทำให้การตรวจนั้นนะคะ มีมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะคะ จึงได้จัดทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะคะ โดยโรงเรียนเถินวิทยานะคะ ก็มีเครื่องแบบหลากหลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบนักเรียน ชุดพละนะคะ ชุดลูกเสือเนตรนารีนะคะ ชุดรอดอนะคะ และชุดวันศุกร์นะคะ แต่ว่าในโปรเจกต์นี้ค่ะ จะเริ่มต้นด้วยการสร้างโมเดลที่เป็นต้นแบบนะคะ โดยใช้ชุดนักเรียนค่ะ อัลกอริทึมที่ใช้นะคะ จะเป็นการใช้ Image Detection ค่ะ โดยนำไปสร้างโมเดล เอ ไอ ในโปรแกรม Teachable Machine นะคะ ทั้งนี้นะคะก็จะแบ่งคลาสออกเป็นทั้งหมด สอง คลาสค่ะ คลาสที่ หนึ่ง ก็คือคลาส correct นะคะ และคลาสที่ สอง ก็คือคลาส incorrect ค่ะ โดย correct นะคะ หมายถึงการแต่งกายถูกระเบียบค่ะ และในทางตรงกันข้ามนะคะ incorrect ก็จะหมายถึงการแต่งกายที่ผิดระเบียบนั่นเองค่ะ โดยในแต่ละคลาสนะคะ ก็จะมีการเก็บรูปภาพโดยแยกออกเป็นการแต่งกายของนักเรียนหญิงกับนักเรียนชายอย่างละ สองร้อย รูปนะคะ รวมทั้งหมดนะคะ ก็คือประมาณ แปดร้อย รูปค่ะ ประโยชน์ข้อที่หนึ่งนะคะ โรงเรียนจะมีเครื่องมือค่ะ ที่ใช้ในการตรวจสอบเครื่องแต่งกายของนักเรียนนะคะ สองนะคะ การตรวจสอบเครื่องแต่งกายของนักเรียนค่ะ จะมีความเป็นมาตรฐานมากขึ้นนะคะ และข้อที่สามนะคะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณครูที่อยู่เวรประจำจุดหน้าโรงเรียนนะคะ หรือว่าบริเวณที่นะคะ นักเรียนลงจากรถประจำทางนะคะ ซึ่งก็จะสามารถ ช่วยคุณครูนะคะในการตรวจสอบได้เบื้องต้นค่ะ และข้อที่สี่นะคะก็คือนะคะในการนำเครื่องมือนี้นะคะไปพัฒนาต่อยอดอย่างเช่น การนับจำนวนนักเรียนที่มาโรงเรียนนะคะ การเช็คชื่อมาโรงเรียนนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถลิงก์นะคะหรือว่าเชื่อมโยงไปยังระบบเช็คชื่อของโรงเรียน ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับคุณครูที่ปรึกษาค่ะ แล้วก็ฝ่ายกิจการนักเรียนด้วยนะคะ และข้อที่ห้าค่ะ นักเรียนและครูนะคะ ก็จะมีความพึงพอใจค่ะ และมีความมั่นใจนะคะในการตรวจสอบเครื่องแต่งกายของโรงเรียนนะคะ ถ้าระบบนี้นะคะ ได้ถูกพัฒนาต่อยอด แล้วมีความแม่นยำมีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็จะจัดกิจกรรมค่ะในลักษณะที่เป็นกิจกรรมกลุ่มนะคะ โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นทั้งหมด หก กลุ่ม ในแต่ละกลุ่มก็จะประกอบไปด้วยนักเรียนหญิง แล้วก็นักเรียนชายนะคะสำหรับกลุ่มตัวอย่างของนักเรียนที่ใช้ค่ะ จะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งค่ะ เนื้อหาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ เอ ไอ นะคะ การ ให้ดูตัวอย่างกรณีศึกษานะคะในการสร้าง เอ ไอ นะคะ ส่วนที่สองค่ะจะเป็นการสร้างโมเดล เอ ไอ โดยใช้ โปรแกรมที่ชื่อว่า Teachable Machine นะคะ และส่วนสุดท้ายค่ะก็จะเป็นการนำโมเดลที่สร้างไปใส่ในโปรแกรม PictoBlox นะคะ และทำการทดสอบค่ะ
คุณแต่งตัวเรียบร้อยถูกระเบียบแล้ว จูดี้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  แต่งตัวเรียบร้อยถูกระเบียบแล้ว จูดี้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  คุณแต่งตัวไม่เรียบร้อยกรุณาแต่งตัวให้ถูกระเบียบ คุณแต่งตัวไม่เรียบร้อยกรุณาแต่งตัวให้ถูกระเบียบ
มีความสนุกสนานมากครับ
ได้ความรู้ใหม่ใหม่ด้วยครับ
ฝึกความสามัคคีครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจในเรื่องของ เอ ไอ นะคะ ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ